สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทัศน์ตักศิลาในโหราพารวยนะครับวันนี้เราก็มาพบกันในวันที่1นะครับธันวาคม 2563 นะครับเป็นวันอังคารนะครับวันอังคารที่1ธันวาคมนี้ดาวก็จะเรียงตัวประมาณนี้นะครับเรียงตัวแบบนี้นะครับ โดย ที่ดาวอาทิตย์นะครับเรามาดูดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในราศีพิจิกนะครับอยู่เป็นราชาแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในนวางลูกที่5นะครับดาวอังคารนะครับและได้ปู่เอกชั้น1นะครับ ดวงอาทิตย์นี้ดาวอาทิตย์นี้เด่นนะครับเด่นมากนะครับ เรามาดูดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์อยู่ในราศีพฤษภนะครับก็อยู่ในเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับและได้มาตรฐานเป็นอุดนะครับ ก็อยู่ในระหว่างลูกที่9นะครับดาวพุธนะครับ เรามาดูดาวอังคารนะครับดาวอังคารอยู่ในราศีมีนนะครับ ก็ได้สมโนแห่งฤกษ์นะครับ ได้มาตรฐานจุลจักรนะครับอยู่ในระหว่างลูกที่8นะครับพระราหูครับลูกที่8นะครับพระราหู มาดูที่ ดาวพุธนะครับดาวพุธอยู่ในราชาแห่งฤกษ์นะครับ อยู่ในระหว่างลูกที่4นะครับดาวศุกร์นะครับ มาดู พฤหัสกันนะครับดาวพฤหัสนะครับเป็นโจโรแห่งฤกษ์นะครับได้มาตรฐานอนุเกษตรนะครับสลับเรือนนะครับแล้วก็ มีตำแหน่งเป็นนิดนะครับแต่ได้วรโคตรนวางนะครับเพราะว่าอยู่ใน นวางลูกที่1นะครับดาวเสาร์นะครับเขาอยู่ในนวางดาวเสาร์นะครับ เรามาดูดาวศุกร์กันนะครับอยู่ในราศีตุลนะครับเป็นเทวีแห่งฤกษ์นะครับ และเป็นเกษตรนะครับได้มาตรฐานเกษตรนะครับอยู่ในระหว่างลูกที่5นะครับพระราหูนะครับ เรามาดูดาวเสาร์กันนะครับดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูนะครับแล้วก็เป็นโจโรแห่งฤกษ์นะครับเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับ และได้วรโคตรนวางนะครับเพราะอยู่ในนวางลูกที่9ดาวพฤหัสนะครับ คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เขาสลับเรือนกันและอยู่ในระหว่างของกันและกันนะครับเขาก็เลยได้วรโคตรนวางนะครับ เรามาดูพระราหูนะครับอยู่ในราศีพฤษภนะครับเป็นเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเป็นนิดนะครับอยู่ในระหว่างลูกที่8ดาวอาทิตย์นะครับ แล้วมาดู พระเกศกันครับ พระเกศได้มหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในระหว่างลูกที่8นะครับดาวอังคารนะครับ ได้มาเขาจะได้ปู่เอกนะครับปู่เอกชั้น2นะครับปู่เอกชั้น2นะครับ พระอาทิตย์นี่ดาวอาทิตย์ได้ปู่เอกชั้น1นะครับอย่าลืมนะครับ2ดวงนี้นะครับ2ดวงนี้เลยนะครับปู่เอกชั้น1กับชั้น2นะครับ เรามาดู ดาวมฤตยูกันนะครับมฤตยูอยู่ในมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในระหว่างลูกที่7นะครับดาวศุกร์นะครับ ดาวเรียงตัวอย่างนี้ก็จะมีผลนะครับกับการที่จะดูเลขดีเลขเด็ดกันนะครับก็ ก่อนจะไปดูเลขดีเลขเด่นกันนะครับเราก็มาทายดวงโชคลาภของแต่ละราศีกันนะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับราศีเมษนะครับก็ตอนช่วงนี้โชคลาภของเขาก็ได้จากการที่เขาสะสมเงินไว้นะครับหรือว่าการทำมาหากินของเขานั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะมีดวงนะครับมีเงินเข้ามา เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆในเรื่องการงานของเขาแต่ข้อควรระวังคือระวังใช้เงินมือเติบหรือว่าโดนหลอกในการยืมเงินนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เขาก็จะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับอันนี้คือโชคลาภของเขานะครับเรามาดูราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภนี่โชคลาภเขามาจากความที่เขา ประสบความสำเร็จนะครับ ด้วยอะไรด้วยที่ผู้ใหญ่นะครับเขาเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเอาใจคนที่เป็นเจ้านายตัวเองนะครับแล้วก็ เรื่องสำคัญคือระวังคำพูดครับตอนนี้ระวังคำพูดให้มากนะครับ อะไรที่มันพูดแล้วเสียอย่าพูดนะครับพูดในสิ่งที่ดีอย่างเดียวแล้วก็ระวังการ หลอกลวงคือตัวเองหลอกตัวเองด้วยนะครับตอนนี้นะครับเขาจะหลอกตัวเองนะครับ เรามาดูราศีมิถุนกันนะครับราศีมิถุนนี่นะครับโชคลาภของเขามาจากงานล้วนๆนะครับงานที่เขาทำเป็นงานฉาบฉวยงานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะครับงานที่เกี่ยวกับความทันสมัยนะครับอะไรที่ เอาของที่มันมีอยู่แล้วมารีโนเวทใหม่หรืออะไรที่มาทำให้เกิดความทันสมัยขึ้นนะครับส่วนช่วงนี้เขาก็ กล้าลุยนะครับต้องกล้าลุยในสิ่งใหม่ๆนะครับในงานใหม่ๆของเขาด้วยนะครับตอนนี้เหนื่อยมากนะครับก็ให้ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เรามาดูราศีกรกฎกันนะครับราศีกรกฎตอนนี้เสน่ห์แรงนะครับผมบอกเลยนะครับว่า ระวังเรื่องมือที่3หรือว่าไปเป็นมือที่3เขาด้วยนะครับแต่โชคลาภของเขามาจาก บ้านหรือว่า รถของเขานะครับที่อยู่อาศัยของเขานะครับจะทำให้เกิดโชคลาภนะครับอันนี้บอกไกลๆนะครับอาจจะดูเลขบ้านเลขรถก็ได้นะครับหรือว่าสิ่งที่ตัวเองใช้อยู่นะครับที่เป็นเลขนะครับที่มีเลขอยู่นะครับช่วงนี้ก็ระวังการหลอกลวงนะครับหลอกลวง ในทาง ทำให้เราโลภอย่าโลภนะครับช่วงนี้ ลัคนาราศีกรกฎห้ามโลภเด็ดขาดนะครับก็ให้ คิดนิดนึงเวลาจะทำอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็คิดนิดนึงโชคลาภมาแน่นอนครับ เรามาดูราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์นี่โชคลาภก็เกิดจาก การทำงานของเขาคล้ายๆราศีเมถุนนะครับ อันนี้คือจากงานล้วนๆนะครับจากงานของเขานะครับจากการที่ เขาเคย เขาเรียกอะไรเคยล้มมาแล้วอะครับไอ้ที่ล้มมาแล้วหรืองานที่พลาดไปแล้ว จะได้กลับมาทำใหม่นะครับแล้วเขาต้องโชว์ฝีมือให้เต็มที่นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าโชคลาภคือมีโอกาสได้กลับมาทำนะครับอันนี้ต้องทำให้เต็มที่นะครับจะได้สำเร็จสักทีนะครับเรามาดูราศีกันนะครับคนลัคนาราศีกันก็เช่นกันนะครับคืองานที่เขาเคยทำนะครับแต่อันนี้เป็นงานที่เขาสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ ทำให้มันดีกว่าเดิมคือต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนให้งานตัวเองมีโอกาสได้เข้าไป ในที่ที่สูงขึ้นนะครับอันนี้คือโชคลาภของเขาถ้าเขาทำได้นะครับเขาก็จะมีโชคลาภทางด้านนี้แน่นอนครับ เรามาดูราศีตุลนะครับราศีตุลนี่นะครับ ช่วงนี้จะมีชื่อเสียงนะครับโชคลาภของเขาคือได้คือชื่อเสียงซึ่งนำมาเพื่อ ซึ่งเงินทองนะครับอันนี้คือเขาได้โชคลาภจากชื่อเสียงของเขาในสิ่งที่เขาทำนะครับแล้วก็จะได้เป็นเงินเป็น เขาเรียกเป็นทรัพย์สินหรืออะไรที่กลับมาแต่เขาจะต้องเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะครับเหนื่อยมากเลยนะครับ เรามาดูราศีพิจิกกันราศีพิจิกโชคลาภคือตัวเขาเองนะครับ ตัวเขาเองถ้าไม่ทำเองไม่ขยันเองไม่ศึกษาหาความรู้เองหรือว่าไม่ทิศตัดสินใจให้รอบคอบนะครับก็จะมีโอกาสจะไม่ได้โชคลาภ โชคลาภตรงนี้ของราศีพิจิกคือตัวเขาเองนะครับเป็นโชคลาภตัวเองต้องทำเองต้องอะไรเองหลายๆอย่างนะครับก็ตอนนี้ก็อาจจะมีไม่สบายบ่อยๆนะครับหรือว่ามีอะไรที่รบกวนจิตใจเยอะนะครับก็อาจจะเครียดได้ก็ให้ปล่อยวางนะครับทำสมาธิบ้างนะครับแต่ไม่ก็เข้าวัดทำบุญก็จะ ช่วยเสริมให้เรามีโชคลาภขึ้นนะครับมาดูคนลัคนาราศีธนู ธนูนี้โชคลาภได้จาก หุ้นส่วน คู่ครองหรือว่าเพศตรงข้ามนะครับ โชคลาภนี้ได้มายังไงได้มาจากความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับหรือว่าเราต้องเขาเรียกอะไรต้องมีสัจจะนะครับในตัวเองนะครับของคนราศีธนูถ้าผิดสัจจะก็อาจ จะเสียลาภไปโชคลาภเขา แน่นอนครับเรื่องการเงินได้แน่นอนนะครับทั้งการเงินและความรักตอนนี้ราศีธนูจะดีมากนะครับก็ ให้คิดดีนะครับทำดีคิดบวกไว้นะครับรอโอกาสช่องทางมาแน่นอนนะครับเขาได้จากงานเก่าๆที่เคยทำหรือว่ามีคนเก่าๆเพื่อนเก่าหรือว่า คนสนิทชิดเชื้อกันที่เป็นเพศตรงข้ามมานะครับก็จะ ช่วยเหลือทางด้านการเงินนะครับโชคลาภก็จะได้มานะครับเรามาดูราศีมังกรกันนะครับราศีมังกรนี่โชคลาภนะครับมาจากสังคมนะครับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ ความขยันของเขาด้วยนะครับโชคลาภเขาได้จากอะไรได้จากการวิชาการนะครับได้จากการ เรียนการศึกษาก็ได้นะครับเนี่ยเป็นโชคลาภของเขาเขาจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับอะไรที่มัน แปลกๆพิสดารนะครับ คนลัคนาราศีมังกรจะได้นะครับได้ในเรื่องการศึกษาด้วยนะครับโชคลาภของเขาได้มาจากทางนี้นะครับ เรามาดูคนลัคนาราศีกุมกันนะครับลัคนาราศีกุมช่วงนี้นะครับ จะบอกว่า ให้อยู่แบบแฝงตัวครับอย่าทำตัวเป็นจุดเด่นนะครับโชคลาภเขาได้จากผู้ใหญ่นะครับจากผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่า คนที่เคยช่วยเหลืออุ้มชูเขานะครับก็ได้จากการที่เขา เรียกอะไรไปช่วยเหลือ คนพวกนั้นไว้ด้วยและเขาช่วยด้วยนะครับก็คือใครก็ได้ที่เขาเคยช่วยเหลือหรือว่าเคยช่วยเหลือเขาจะให้โชคลาภเขานะครับก็ ลองดูนะครับว่าใครบ้างนะครับเราคนลัคนาราศีกุมนี่มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีเลยนะครับในช่วงเดือนนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ในดวงเดิมของเขานั้น มีอะไรเสียหายไหมถ้าไม่มีอะไรเสียหายดีมากนะครับคนลัคนาราศีกุมนะครับเรามาดูราศีสุดท้ายลัคนาราศีมีนนะครับช่วงนี้โชคลาภของเขานะครับ จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า บุญบารมีเก่าช่วยหนุนนำนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับเอ็นดูรักใคร่นะครับแล้วก็ เรื่องงานที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณเยอะๆหรือว่า ในการพลิกแพลง ผลงานตัวเองนะครับเอางานเก่าๆมารีโนเวทใหม่นะครับทำให้มันดีทันสมัยขึ้นนะครับก็จะช่วยให้เป็นโชคลาภและเป็นช่องทางทำให้เขามีเงินมีทองได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับทั้ง12ลัคนาราศีนะครับในเรื่องโชคลาภเรามาดูเลขดีเลขเด็ดของท่านอาจารย์ยากันดีกว่านะครับว่าท่านอาจารย์ยาจับไว้ให้อย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้นะครับท่านอาจารย์ยาจับไว้4ชุดนะครับ3ตัว4ชุด2ตัว4ชุดแล้วผมเพิ่มให้อย่างละชุดนะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะท่านอาจารย์ยาลองจับไว้ให้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองดูนักศึกษาที่เคยศึกษาไปก็ลองดูนะครับว่าจับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูตัวแรกนะครับที่ท่านอาจารย์ยาให้เป็นตัวเด่นนะครับแน่นอนครับหนีไม่พ้นแน่นอนครับเพราะได้ปู่เอกชั้นหนึ่งนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับ ครับ สำหรับดวงที่2นะครับเลขหมายเลขที่2นะครับก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นเลข9แน่นอนครับเพราะเป็นปู่เอกชั้น2นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่3นะครับก็คือดาวเสาร์นะครับ7นะครับ และ7นี้ก็ได้วรโคตนวางนะครับอยู่ในนวาง ลูกที่9นะครับ ครับ ที่4นะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับเลข5นะครับ เลขที่6ก็คือ8นะครับพระราหูนะครับและสุดท้ายเลยนะครับก็คือ2ครับ ตัวห้อยนะครับที่ผมเรียกตัวห้อยนะครับ ท่านอาจารย์ให้ไว้แบบนี้นะครับก็ลองไปจับกันดูได้นะครับแต่เดี๋ยวท่านอาจารย์ยามีเลขที่จับไว้ให้นะครับ3ตัว4ชุดนะครับแล้วก็2ตัว4ชุดแล้วผมเพิ่มให้อย่างละชุดนะครับเรามาดูเลขที่ท่านอาจารย์ยาให้เลยนะครับว่าให้เลขอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมจะให้เลข3ตัวก่อนเลยนะครับ ให้เลข3ตัวก่อนนะครับ ท่านอาจารย์ยาให้คือ1นะครับ เลขตัวแรกเลยนะครับ1ตัวที่2นะครับคือ2ครับ5ครับชุดแรกนะครับ1 2 5ครับ3ตัวนะครับชุดที่2นะครับ1 2 7ครับ ชุดที่3นะครับคือ1 2 8ครับ ชุดสุดท้ายของท่านอาจารย์ยานะครับก็คือ129ครับ และที่ผมให้นะครับ3ตัวนะครับ1ชุดนะครับ ก็คือ7 2 7นะครับ7 2 7 9 2ครับผมให้792นะครับ792นะครับ2ตัวนะครับของท่านอาจารย์ยานะครับเรามาดู2ตัวของท่านอาจารย์ยากันนะครับก็คือ ชุดแรกนะครับท่านอาจารย์ยาให้คือ5นะครับ2ครับ5 2นะครับ ชุดที่2นะครับก็คือ2 8ครับ ชุดที่3นะครับคือ5 8ครับ ครับชุดที่4นะครับของท่านอาจารย์ยาคือ1 2ครับ ครับ แต่ชุดที่ผมให้นะครับก็คือ72ครับ ครับลองไปจับดูนะครับลองไปลองที่ เคยเรียนกันนะครับสำหรับนักศึกษาที่เรียนไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามเรามาตลอดก็จะรู้แก้วรู้แนวของเรานะครับว่าเป็นเลขดีเลขเด็ดของวันนั้นๆนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่และอยากได้ตัวเลขที่มันน้อยลงกว่านี้ให้ไปติดตามในเพจของตักกศิลานะครับก็สามารถเข้าไปแอดไลน์ได้นะครับในข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเขียนให้นะครับหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0923132723 นะครับเพราะสถาบันของเราก็มีเปิดการเรียนการสอนเรื่องวิชาโหราศาสตร์ต่างๆนะครับมากมายนะครับท่านใดอยากเรียนวิชาอะไรจะให้เปิดคลาสอะไรยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ สำหรับ สถาบันเราก็มีเปิดเหยียบชานะครับนวดนะครับนวดเหยียบชานะครับเพื่อแก้เคล็ดขัดยอกแก้ผู้เป็นอัมพาตก็มาเข้ามาได้นะครับและข้างหน้าสถาบันก็มีการเปิดขายกระเพรานะครับกระเพราอร่อยมากครับ20 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมทัศน์ ตักศิลาขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันที่ 16 ธันวาคมนะครับสวัสดีครับ